ทราบไหมครับว่าเรือราชกัญญาหลังคากระแชงที่ร.2พระราชทานให้กับสมเด็จโตแต่เมื่อเป็นสามเณรนั้นบอกนัยยะอะไรได้บ้างและเรือนั้นมีความสำคัญอย่างไร เรือราชกัญญาหลังคากระแชงเป็นเรือที่นั่งสำหรับเชื้อพระวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าและพระภิกษุชั้นสมเด็จพระราชาคณะ ขณะนั้นร.2ยังมีพระอิสริยยศเป็นเจ้าฟ้า พระโอรสและพระธิดาของเจ้าฟ้าจะมีฐานันดรศักดิ์เป็นพระองค์เจ้าเช่นพระองค์เจ้าชายทัพหรือร.3ในเวลาต่อมา การที่ร.2พระราชทานเรือสำหรับเชื้อพระวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าให้สามเณรโตก็บอกเป็นนัยยะถึงฐานะของสามเณรโตเพราะอย่างน้อยก็ได้ใช้เรือในระดับเดียวกับพระโอรสพระองค์โตคือพระองค์เจ้าชายทัพหรือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือร.3ในเวลาต่อมา ติดตามรายละเอียดได้ในรายการตามรอยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีตามลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ